สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาติดตามนะครับ ความฝันของพ่อยอด สำหรับมื้อนี้นะครับ พ่อยอดบอกว่า ฝันไปวัด มีแต่เฮงกับเฮง รอบนี้จัดมาให้สามตัว นี่เป็นคำเว้าของพ่อยอดนะครับผม ที่ว่าได้เล่าเรื่องความฝันและกะตัวเลขแนวทางในรอบนี้นะครับผม ช่างนุก็เลยว่าสิเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะ หรือว่า FC สู่ผู้สู่คนนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับผม สำหรับนะครับผู้ใดเข้ามารับชมแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนหรือว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนำแน่กันแล้วกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมจะอยู่กับความฝันของพ่อยอด ซึ่งพ่อยอดนะครับได้ฝันว่า พ่อยอดนี่ คุณพ่อนี่ว่าซั่น ไปงานทอดกฐินนะครับ หรือว่าไปงานนะครับ ไปงานทอดผ้าป่านะครับเนาะ ไปงานผ้าป่าว่าซั่น ปรากฏว่าคนนั้นเต็มเลยนะครับ บาดนี้คนนั้นก่อนเพิ่นสิถวายต้นผ้าป่า เพิ่นก็ได้โปรยทานนะครับ เพิ่นก็ได้พากันโปรยทาน โปรยนั่นมีแต่ใบร้อยนั่นแดงเต็มเลยนะครับ แดงเต็มพื้นอยู่ว่าซั่น คนก็ยากนะครับ คุณพ่อก็ห้วย เอานำเขาคือกัน ก็ปรากฏว่าได้ประมาณ 400-500 นี่ละ ใบนี่มีแต่ใบใหม่ๆ แดงจึ่งขึ่งนะครับ กำมาแล้วนั่น ใบร้อยนั่นงามแฮง แดงจึ่งขึ่ง มีแต่ใบใหม่ๆ ก็เลยจกใส่กระเป๋ากางเกงไว้นะครับผม พอจกเข้าใส่กางเกงไว้แล้ว บาดนี้ เขาก็เลยว่าสิไปถวายต้นผ้าป่า ให้เข้าไปในศาลา บาดนี้พอเข้าไปในศาลาแล้วนะครับ ปรากฏว่าบาดนี้เพิ่นกำลังสิถวายต้นผ้าป่า กะเลยมีพระผู้หนึ่งเนาะนะครับ พระผู้หนึ่งเพิ่นแลเทศน์นี่ แลเทศน์เป็นภาษาสวดนั่น ม่วนๆ นะครับ เป็นภาษาสวดนั่น ก็บ่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ว่าก่อนเพิ่นสิถวายผ้าป่านี่เพิ่นเฮ็ดแนวนี้ แต่ในความฝันนั่นฝันจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ว่า เพิ่นแลร้องแลนั่น เป็นบทสวด เพิ่นก็แลก่อนสิถวาย บัดพอแลเรียบร้อยแล้ว บาดนี้เพิ่นละลุก บาดนี้ เพิ่นละลุก แล้วกะ บาดนี้พ่อยอดก็เลยแนมเบิ่ง บ้า เพิ่นผู้น้อยๆ เพิ่นคือเสียงดีเสียงม่วนแท้ พระผู้นั้นเพิ่นละลุก ละเอามือนะครับผม ละเอามือ ไปขอนะครับ แผ่เงินว่าซั่น ค่าเพิ่นสวดนั่นนะครับ ค่าเพิ่นสวด ค่าเพิ่นแลมื้อนึง เมื่อสักครู่หนึ่งหั่นนี่นะครับผม บาดนี้ก็ปรากฏว่า คนเขาก็ให้ผู้ละ 100 ผู้ละ 20 ผู้ละ 100 ผู้ละหยัง บาดนี้ พอย่างมาฮอดหน้าพ่อยอด บาดนี้ พ่อยอดก็เลยนะครับ สิเอาเงินให้นะครับ ว่าสิร่วมทำบุญนำเพิ่น นำพระรูปที่เพิ่นแลนั่น ก็เลยจกไปในกระเป๋า ปรากฏว่ามันก็มีแต่ใบร้อย เจ้าของเอามาได้เนาะ ก็ห้วย ก็ว่าห้วย คันสิให้ 100 หนึ่งก็คือสิหลาย หลายแท้ว่าซั่น ก็เลยมาจกว่าซั่น จกเงินในถุงเสื้อ จกเงินในถุงเสื้อนั่นก็เลยมีใบ 20 ก็เลยเอาไปทำบุญนำเพิ่นนั่น 20 บาท พอทำบุญแล้วบัดเพิ่นละว่า โอ้ย คันได้ผู้ละ 100 ผู้ละ 100 คือสิดีเนาะว่าซั่น เพิ่นละว่าจั่งซี้ หลังจากพ่อยอดใส่ 20 บาทแล้ว เพิ่นละว่า โอ้ย คันว่าได้ผู้ละ 100 ผู้ละ 100 คือสิดีเนาะว่าซั่น พ่อยอดก็ โอ้ย เพิ่นคือว่าจั่งซี้เนาะว่าซั่น พอแล้วเนาะ บัดนี้ก็เลยนะครับ พากันยกต้นกฐินนั่นถวายพระ ก็พากันอนุโมทนาสาธุนำว่าซั่น พอสาธุแล้วบัดนี้พ่อยอดก็ว่านี่ละ เรื่องราวความฝันนะครับ มีประมาณนี้ละ แต่ว่าฝันไปวัดยามใดนี่ มักมาสามตัวตลอด สำหรับตัวเลขนะครับ คุณพ่อยอดก็เลยว่าสิจับให้นั่นก็คือว่า ก็คือสิเกี่ยวกับตัวเลขเงินนั่นล่ะ ที่ว่าพ่อยอดได้ก็คือใบร้อย แล้วก็ทำบุญนั่น 20 บาท มันก็คือ ก็เลยตัดมาให้หั้นสามตัวนั่นก็คือ 120 นะครับผม 120 แต่ถ้าว่าสองตัวนั่นให้เลยนะครับ แข็งๆ นั่นก็คือ 00 เพราะว่าใบร้อยมันก็มี 100 เนาะครับ แล้วก็ใบ 20 มันก็มี 20 นะครับ ก็เลยจัดมาให้นี่สำหรับสามตัว ก็คือ 120 นะครับ ถ้าว่าสิตัดเล่นอาจจะเป็น 12 10 แล้วก็ 20 นะครับ แล้วก็สำหรับตัวเลขสองตัวแข็งๆ เลยก็คือให้เม็ดเดียวหางเดียวเลยนะครับ สำหรับในความฝันนี่ก็คือ 00 นะครับผม แบบบ่มีกลับบ่มีปิ้นนะครับ ที่เป็นคำเว้าของพ่อยอด เพราะว่าฝันไปวัดยามใดมักเฮงยามนั้น รอบนี้บ่ได้ฝันโดนแล้ว มาฝันแนวนี้ สามตัวแน่นอน สำหรับนะครับ คนไหนชอบนะครับ ก็สามารถเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะครับผม หรือว่าไปพิจารณา หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ได้เข้ามารับชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เพราะว่าก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็มาพบพ้อกับช่างนุพารวยอีกเช่นเคยนะครับผม กับวันนี้กับเรื่องราวความฝันของพ่อยอดนะครับ ที่ได้เอาเรื่องราวความฝันมาเล่าสู่ผมฟัง ผมก็มาสานต่อนะครับเนาะ กะจั่งใดกะเป็นกำลังใจ บ่ว่าสิเป็นคนเอาเรื่องราวความฝันเอามาฝากช่างนุ หรือว่าเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวย คันผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่กันแล้วกันนะครับผม เพื่อว่าผู้ใดเพิ่นมีโชคมีดวงนำกันก็ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำกันนะครับผม ผู้ใดได้รับชมแล้วก็จั่งใดนะครับเนาะ ก็อย่าลืมแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยนำแน่ก็แล้วกัน ที่ได้สานต่อเอาเรื่องราวความฝันหรือว่าเรื่องราวดีๆ เอามาเล่าสู่พี่น้องฟัง สู่ผู้สู่คน พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟซีทุกคนนะครับผม จั่งใดก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างนุนำแน่ก็แล้วกันนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีเช่นเคยนะครับเนาะ มาพบพ้อกันนะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็เหมือนอย่างที่เคยบอกไปนะครับ หลายสถานที่อาจจะฝนตกนะครับเนาะ ฝนตกฟ้าฮ้องนะครับผม แล้วก็สำหรับช่วงนี้นะครับ อีกบ่กี่มื้อก็ว่านะครับ เป็นเทศกาลก็คือนะครับเนาะ จะเป็นลอยกระทงแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อันที่ขาดบ่ได้เนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วนะครับ สามารถช่วยตีช่วยแปลนะครับ ตัวเลขแนวทางว่าสิเป็นแบบใดนะครับ สำหรับเรื่องราวความฝันเป็นแบบนี้ประมาณนี้ ก็ฝากซอยตีซอยแปลกันนำแน่ก็แล้วกันนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชมก็ซอยตีซอยแปลนะครับ ก็ได้เข้าเนาะนะครับ ก็ได้เข้าสำหรับที่ว่าเรื่องราวความฝันที่ว่าลงไปนะครับ เพิ่นว่าอาจจะมีตัวนี้หรือว่าอาจจะมาตัวนี้ เพราะว่าฝันเกี่ยวกับแบบนี้แบบนั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถซอยตีซอยแปล เพราะว่าหลายสถานที่ หลายจังหวัด หลายอำเภอ หลายภาคก็ว่ากันได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นนั่นตีแปลไม่เหมือนกัน เหมือนกับอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษนี่ก็มีทั้งนะครับ ทั้งลาวนะครับ ทั้งลาว ทั้งส่วย ทั้งเขมร ทั้งเยอนะครับผม สี่เผ่าก็ว่าได้ นี่ก็ตีบ่คือกันนะครับเนาะ ตีครับ ตีบ่คือกัน บางคนเห็นงัว เห็นควาย เห็นบวกนี่ เพิ่นก็ตีบ่คือกัน แม้แต่ภาษานะครับ บางคนเพิ่นก็ตีใส่ภาษา ภาษาลาวก็เว้าจั่งซี้นะครับเนาะ ภาษาเขมรก็ว่าจั่งซี้ ภาษาส่วยก็เว้าจั่งซี้ เพิ่นก็ตีไปคนละแบบคนละอันนะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมอยู่จังหวัดไหนหรือว่าอำเภอไหนนะครับ ภาคใดก็สามารถซอยตีซอยแปลได้นะครับเนาะ เพื่อนะครับเนาะ แลกเปลี่ยนตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ